สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ AnnMade ค่ะ วันนี้เรามาทำขนมอร่อยๆกันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาทำคุกกี้กันแบบไทยๆนะคะ คุกกี้น้องเขามีชื่อเรียกแบบไทยด้วยนั่นก็คือคุกกี้ทองขจรนะ ขนมทองขจรนั่นเองนะคะ หรือว่าถ้าเรียกเป็นชื่อฝรั่งก็คือเอ่อ raisin cashew nut นะคะ เพราะว่าเป็นมีส่วนประกอบของเอ่อเม็ดมะม่วงหิมพานต์นะคะ แล้วก็มีส่วนประกอบของลูกเกดด้วยนะคะ นอกจากนั้นนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็จะมาเตรียมวัตถุดิบกันเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเนยขาวค่ะ เนยขาวสมัยนี้นะคะ ไม่ได้มีไขมันทรานแบบเมื่อก่อนแล้วนะคะ ก็สามารถทานได้ไม่เป็นอันตรายต่อสุขภาพนะคะ เราจะนำเอาเนยขาวไปละลายค่ะ ละลายเนยขาวเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะพักส่วนนี้นะคะ เอาไว้ให้อุ่นๆนะ ให้เย็นๆก่อนนะ เราจะไม่ใส่ลงไปทั้งที่ร้อนๆนะคะ ส่วนต่อไปมาเตรียมในส่วนของของแห้งกันนะคะ วันนี้เราจะมีแป้งอเนกประสงค์ค่ะ ใส่ลงไปร่อนรวมกันนะคะ แป้งเค้กค่ะ น้ำตาลไอซิ่งค่ะ เกลือป่นค่ะ ร่อนส่วนของแห้งให้เข้ากันนะคะ เอาล่ะทีนี้นะคะเราก็จะมาเริ่มผสมส่วนผสมทั้งหมดกันนะคะ ตอนนี้นะคะเราจะแบ่งแป้งที่เราร่อนเอาไว้นะคะ ใส่ลงไปประมาณครึ่งหนึ่งก่อนนะคุณผู้ชม ประมาณนี้นะคะ เสร็จแล้วนะคะ ค่อยๆทยอยใส่น้ำมันลงไปค่ะ เราจะทยอยใส่ลงไปนะคะคุณผู้ชม เราจะไม่ใส่ลงไปพรวดเดียวเลยนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวแป้งเขาจะจับเป็นก้อนนะคะ แล้วก็จะผสมเข้ากันยากนะคะหมดแล้วก็ใส่ลงไปอีกค่ะ พอเริ่มเข้ากันหมดแบบนี้นะคะ แอนจะทยอยแบ่งแป้งลงไปนะ จะยังไม่ใส่ลงไปหมดนะคะ ใส่ลงไปอีกครึ่งหนึ่งของที่เหลืออยู่นะคะ เสร็จแล้วเหมือนเดิมค่ะ ใช้สปาตูล่าทำเป็นเหมือนสับๆแบบนี้นะคะต่อไปจะเป็นส่วนของเนยขาวนะคะ ที่เราละลายเตรียมเอาไว้นะคะ เทลงไปเลย แป้งส่วนสุดท้ายค่ะ โอเค หลังจากที่เราได้ส่วนผสมประมาณนี้แล้วนะคุณผู้ชมเราก็จะใส่ ถั่วเม็ดมะม่วงหิมพานต์นะคะ ที่อบสุกแล้วนะคุณผู้ชมใส่ลงไปผสมค่ะ แอนใช้แบบ เกือบป่นอะ คือเป็น ลักษณะแบบนี้เลยนะคะ ถ้าเกิดว่าใครมีแบบเป็นเม็ดๆนะคะ ก็เอามาสับๆหน่อยนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องอัดลงพิมพ์นะคะ แล้วถ้าเกิดว่าเราไม่สับๆให้เขาชิ้นเล็กๆเนี่ย ก็จะอาจจะอัดลงพิมพ์ได้ยากนะคะ ได้ส่วนผสมแบบนี้แล้วนะคะ เราก็จะใส่ลูกเกดนะคะ สับลงไปผสมค่ะ แอนไม่ได้แช่น้ำนะคะ แอนได้มายังไงก็ใส่ลงไปอย่างนั้นเลยนะคะ ก็ผสมให้เข้ากัน ได้หน้าตาแบบนี้นะคะ ขั้นตอนของการผสมก็เรียบร้อยแล้วล่ะค่ะ เอาล่ะ มาถึงขั้นตอนของการอัดพิมพ์กันบ้างนะคะ เพื่อที่ขนมแต่ละชิ้นจะเท่ากันนะ แอนก็จะชั่งนะคะคุณผู้ชม ก็ตัก ส่วนผสมของ ขนมนะคะ ใส่ลงไป ในพิมพ์ที่เราจะอัด ตอนแรกนะจะอัดลงพิมพ์ดอกไม้แบบสวยๆอ่ะ แต่ว่า หักนะคะ <laughs> พิมพ์ พิมพ์หัก ทำไมเป็นอย่างนั้นล่ะสาว แอนก็เลยเอาพิมพ์ไอ้นี่มา พิมพ์ขนม เขาเรียกว่าอะไร พายสับปะรดนะคะ โอเค ประมาณนี้นะ นี่นะ เราจะหมุนๆออกมา ถ้าดึงออกมาเลยเนี่ย เขาจะแบบ หน้าไม่เรียบไม่สวยนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะเอา ด้านนี้วางลงบนถาดอบนะคะ ให้ด้านนี้ขึ้นมาด้านบน เราสามารถที่จะเอามาวางติดๆกันได้นะ เพราะว่าขนมเขาจะ ขยายมากกว่านี้เนี่ยแค่นิดเดียวนะคะ ก็คือแทบจะไม่ขยายเลยนะคุณผู้ชม จะ ดันเขาออกจากพิมพ์นะคะ นี่ โอเค ได้ประมาณนี้นะ นี่นะคะ ตอนนี้นะคะเราก็อัดพิมพ์นะคะ แล้วก็เรียงบนถาดอบเรียบร้อยแล้วนะคะ สามารถที่จะนำเข้าอบได้เลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูในเตาอบกันเลยนะคะ ออกจากเตาอบมาเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวแอนจะพักให้เขาเย็นบนถาดอบแบบนี้เลยนะคะ เสร็จแล้วนะคะ พอเขาเย็นสนิทเราค่อยมาอบควันเทียนกันค่ะ เอาล่ะ พอเราพัก คุกกี้นะคะ ให้เย็นเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย เราก็จะนำมาอบควันเทียนกันนะคะ สำหรับเทียนที่เราจะใช้อบนะคะ ก็เป็นลักษณะนี้นะ แอนปาดเอาตรงที่เขาไม่ไหม้นะคะ ดำๆออกไปหมดเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วเราก็จะมาจุดเทียนกันเลย นี่นะคะ เราจะจุดให้ไฟเนี่ยเขากินเนื้อเทียนเข้าไปก่อนนะคะ เขาถึงจะหอมนะคุณผู้ชม ให้เนื้อเทียนเนี่ยเขาละลายนะคะ เสร็จแล้วเนี่ยเราถึงค่อยดับไฟ โอเค พอเขากินเนื้อเทียนประมาณนึงแล้วแบบนี้นะคะ เราจะดับไฟเลยค่ะ เสร็จแล้วยกมาวางแบบนี้นะคะ ปิดค่ะ เราอบขนมนะคะ อบควันเทียนแบบนี้เนี่ย ใช้เวลาประมาณหนึ่งชั่วโมงค่ะ หรือใครจะวางลงไปแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเนี่ยก็ค่อยดับไฟก็ได้นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ สำหรับขนมทองขจรนะคะ หรือว่า แคชชูนัทเรซิ่นคุกกี้นะคะ สำหรับขนมชนิดนี้นะคะ รสชาติเขาจะออกไปทางขนมกลีบลำดวนนะ กับคุกกี้สิงคโปร์นะคะ ประมาณนั้นนะคะ ก็สามารถไปทำตามกันได้ง่ายๆเลยค่ะ ขอบคุณสูตรต้นฉบับจากขนมบ้านอัยการด้วยนะคะ ก็แอนก็ได้เอามาปรับสูตรนิดหน่อยนะคะ แล้วก็สำหรับใครที่อบนะคะ ขนาดอาจจะต่างแตกต่างจากนี้นะคะ ปรับไฟในเตากันด้วยนะคะสำหรับคุณผู้ชมที่ชอบสูตรขนมจาก AnnMade นะคะ ก็อย่าลืมค่ะ กดไลค์กดแชร์นะคะ กด Subscribe ให้แอนด้วยค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจาก AnnMade นะคะ วันนี้แอนลาคุณผู้ชมไปก่อนค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้สวัสดีค่ะ